สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน OFFlCAL นะคะ สวยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเบิ่งได้แล้วนะคะ อาบน้ำอาบท่าแล้วเรียบร้อยนะคะหวีผมสระหัวตัวหอมมากๆเลยนะคะ เป็นคนขึ้นมาแล้วนะคะ เฮ็ดเวียกฮอดแต่แล้วมาหันนะคะกำลังว่าสินอนก็เลยลุกมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งซะก่อนนะคะ ฟ้าฝนบ่ค่อยเป็นใจปานใดนะคะมื้อนี้ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ฟ้าครึ้มแรง ฟ้าครึ้มมาก อีหล่าแฮ่งตากผ้าห่ม ซักผ้าห่ม ซักผ้าปูนะคะ แล้วก็ตากหมอน ตากที่นอน เก็บแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาไปเก็บไว้ในร่ม เพราะว่าครึ้มมาแล้ว แล้วก็ลูกใหญ่มาก รินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือฝนรินแล้วนะคะบ่ได้ตั๋วรินอีหลี เพราะว่าตอนคุณครูเอิ้นไปเอาเงินนะคะ ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อ่ะลมมาแล้วบ่ได้โม้ <laughs> ลมมาอีหลีนะคะ เมื่อวานก็ <sighs> พี่น้องมื้อนี้เสียดายคัก อุตส่าห์ว่าสิได้ไปเล่นอยู่สมุทรปราการนะคะบ่ได้ไป ฝนมันตกนะคะ เมื่อคืนตกแบบแรงเมื่อคืนตกหนักมากนะคะ ที่อีหล่าเห็น เอ้ย ที่เห็นอีหล่าเอาลงในเรียวใน อ่า ฟอสบอนะคะ เฟซนะคะ เฟซนะคะ เอาลงนะคะ เก็บของก็บ่ทันนะคะ เธอแหละกำลังใส่โกะ อุ๊ยขออนุญาตเข้าในห้องนะคะ เพราะว่าฝนรินมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวถ่ายข้างในก็ได้กำลังใส่โกะ บานพอแต่ฝนตก เอ้า คือตกแรงแท้ตัดสินใจดึงขนตาออกเลยนะคะ คุณครูก็เลยทักลงกลุ่มว่า เก็บของเลย โอเค เก็บของเลยนะคะ เก็บก็บ่ทันเพราะว่ามันมาไวแรงที่จริงน่ะ มันเริ่มริน มัน มันเริ่มรินตั้งแต่อีหล่าขึ้นโชว์ปิด อื้อคือรินมาเนาะโชว์ปิดปึ๊บ ปิดปึ๊บ ตกแบบแรงป๊าด เอาหยังก็บ่ทันนะคะ ตอนนี้ก็คือถุงน่องกับบอดี้สูทแล้วก็ซิ่นอีหล่านะคะจำหม้องไว้บ่ได้ว่าเอาไว้ไสหาบ่พ้อเหลืออีกงานเดียวหนึ่งอุ้ยสิได้ใส่บอดี้สูทตรงสำรองนะคะ แล้วก็ถุงน่องถุงน่องมีอยู่สี่ตัวนะคะ อันลงหม้องไว้สองตัวเหลืออีกสองตัวโอเคได้ใส่อีกงานหนึ่งว้ายเอิ่มพี่ๆคะใครตากผ้าไว้ฝนตกนะคะ พี่ๆฝนตกนะคะ
ฝนตกนะคะฝนตกค่ะ
ใครตากผ้าไว้เอิ่มมาเมียนผ้านะคะ ตกตกแรงมากค่ะ ว้ายตกแรงมาก ตกแค่นี้ดีพี่น้อง ว้าว โอเคอีนี่ มา ลงมาเขาไม่ได้ห้องดอก พี่น็อตได้ตากผ้าไหม น้องซักผ้าเพิ่งตากเมื่อกี้เนี่ยเอาเข้ามาแล้ว วันนี้มีแต่อีหลาได้ที่ซักผ้าตากพระเจ้ากระซักผ้าตาก เพตนุซักตาอันผาห่มผาปู จัก จักสิแหงบัว นี่นะคะ เก็บเลยค่ะบอกเลย ออกมาถ่ายคลิปพอดีกันเลย ก่อนสิถ่ายคลิปมาหันกันเลย ปิดเหรอ ก่อนสิถ่ายคลิปมาหันกันเลย ทำการเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ แรงมาก ตกแบบเป็นตานอนแห้งอีเอ้ย ก็จะมาถ่ายอยู่ หน้าห้องนะคะ นี่ลมแรงมากลมดีมากแม่เอ้ย ลมที่ดีค่ะบอกเลยค่ะ
โอ้ฝนสาด
ฝนสาดวะ
เดียวของอยู่เลย
หืม อีหยัง ไอ้คนเป็นหยัง
ฝนสาดฝนสาดปิดประตูเนี่ย
ลมคือเย็นดีแท้ อืม
เดี๋ยวพี่เข้ามาเดี๋ยวมันจะมาเอาเงิน
กินขนมกันหิวข้าว ลูกลูกกินข้าวไปสี่เที่ยแล้วมื้อนี้ หิวข้าวแห้งนะคะพี่น้องคะ หิวอีหลีบ่ได้ตั๋ว เมื่อวานก็บ่ได้ฟ้อนเสิร์ฟกำลังสิโชว์ก็ฝนตก ก็บ่ได้ฟ้อนเสิร์ฟ พอแต่สิฟ้อนเสิร์ฟก็ฝนตกอีกก่อนสิก่อนสิเต้ยลาก็บ่ได้ฟ้อนเสิร์ฟเลยนะคะ เจอกันวันเดียวเลยนะคะเหลืออีกแค่หนึ่งงานนะคะ ก็คือวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านแพงนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะพี่น้องคะ ยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะพี่น้องคะที่โรงเรียนบ้านแพงนะคะโกสุมพิสัยครับ กินขนมกัน กินของ หิวของ หิวข้าวอ่ะ ที่นอน เก็บเขามาแล้วนะคะ ฝนตกพอดี อืมตกแรงมาก อารมณ์เย็นๆนะคะ ลมเย็นแห้ง อืม ที่จริงชุดหมองนี่ บ่ได้อยู่ข้างในเด้ เพิ่นเอามาตากฝนนะคะ แต่จั่งใดคือ เอาเข้าไปข้างในบุ แม่ไปไหนอ่ะ เก็บ ไปเก็บของ ชุดเต้นบ่ อ๋อนู่นนู่นนู่น อืม อู้ตกแห้งแห้ง เสียงฝนนะคะ แรงมาก ภายในแต่มื้อนี้บ่มีงาน ดีอย่างเสียอย่างนะคะ มหาสารคามฝนตกแต่บ่รู้ว่าทางกทมฝนตกบ่ ทางกทมฝนตกบ่น้อค่ะ อุ๊ยหนูก็อยากกินหมูกระทะแต่บัดนี้เห็นเตา เห็นเตาหมูกระทะ นี่ เตาหมูกระทะ <laughs> ตากฝนอยู่ โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ จะขออนุญาตนอนนะคะ บรรยากาศเป็นตาให้นอนแรง บรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับการนอน นอนฮอดจักเที่ยงคืน เที่ยงคืนแล้วลุกมากินต่อ กินแล้วก็นอน แล้วก็ลุกมากินอีกแล้วก็นอน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้านะคะ